ต้องสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH อาร์ ครับผม เดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มเปิดคลิปก็คือ คือช่องนี้ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วนะครับผม ตอนนี้อีก ยี่สิบหก ก็ใกล้จะ หนึ่งพัน sub แล้วนะครับผม ซึ่งไอ้ หนึ่งพัน sub จะเป็นคลิปอะไรเป็นพิเศษก็คือในไลฟ์ stream ตอนนี้ ซึ่ง ร้อย sub คือจะเปิด stream เลยนะครับผม ซึ่งซึ่งจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมารอคุยกันก่อนที่จะไปดูคลิป Pet Simulator ก็ ก็ไปดูกันเลย ทุกคนครับ ตอนนี้คือ Pet Collection ของเรา หกร้อยสี่สิบห้า แล้วครับผม คือผมใกล้จะติ tier ห้า แล้วนะครับผม แล้วก็เพิ่มใส่สัตว์เลี้ยงแล้ว จาก แปด กลายเป็น เก้า คือตอนนี้มันเป็น แปด ตัวอยู่เนาะ ที่ใช้สัตว์เลี้ยงเนี่ย แต่คือยังเหลือกี่ตัวบ้างก็ไม่รู้นะ จำไม่ได้แล้ว คือน่าจะยังเหลือ Snowman ที่ยังไม่ได้เนาะ เนาะ ตัวเก่าก็ยังไม่ได้ไปสุ่มเนาะ อ่ะ คือเดี๋ยวเอาให้ครบก่อน โอเค เชียร์ฟูเยติ แล้วก็แองกี้เยติ อันนี้ยังไม่ได้เนาะ อ่า คือถูกต้องแล้วนะครับผม เพราะว่าคือทำไมผมยังเหลือไอ epic ยังไม่ครบ เพราะว่าเราก็ใกล้จะครบแล้วเนาะตอนเนี้ย อ่า เดี๋ยวข้อนั่นก็คือ เดี๋ยวผมจะสุ่มไอ้ตัวเนี้ย คือ Frost Dragon Frost Dragon เนี้ย คืออันนี้น่าจะยังไม่เคยได้เนาะ อ่ะ โอเค คือตั้งแต่เห็นกบหลามเนี่ย คือใครไม่ดูคลิปของช่องกบหลามเนี่ยไปกดอะไรได้เลยครับ เพราะว่าช่องซัมเฟสเนี่ย คือน่าจะสุ่มไปแล้วเนาะ ตัว Forest Forest เอ้ย Frost Dragon Forest นั่นมันป่าไม่ใช่เหรอ อ่ะ โอเค เออ จริงๆเรา จริงเราเอาไอเอา epic ออกนะ เพราะว่า basic กับ rare เนี้ย คือเราปิดทุกอย่างหมดแล้วเนาะ ตอนเนี้ย เนาะ นะโดนโชว์จงออกมาอยู่นี้ เอ้ย ไม่ออก จริง คือตอนนี้ เที่ยงคืนเจ็ดนาทีแล้ว คือแบตก็ใกล้จะหมดด้วย <laughs> เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน ก่อน ก่อนอัดคลิป <laughs> นะ แดก โอ้ย แดกกวาง กวางเรนเดียร์ คือเอากวางเรนเดียร์ทำไม คือไม่ได้อะไรเลยอ่ะ คือ คือช่องกบหวานก็สุ่มไปแล้วนะ <laughs> ทำไมของเรายังไม่ได้ เฮ้ย ได้แล้ว อ่า ได้ตัวแรกแล้ว ตอนนี้ อ่ะ snowman เดี๋ยว เดี๋ยว นะ คือตัวนี้น่าจะยังไม่เคยได้แหละ ไอตัว ตัวมังกรนี่แหละ Frost Dragon เหลือ snowman snowman ก็ยังไม่ได้เนาะ อ่ะจำเป็นต้องสุ่ม จำเป็นต้องสุ่มตรงนี้อ่าได้ snowman จริงด้วยอ่าโอเค ตอนนี้เพจคอลเลคชันได้เท่าไหร่แล้ว ยังจำไม่ได้นะตอนนี้ หกร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วโอเคส่วนอ่ะอันนี้ก็คือว่าเรารับไปแล้วเนาะตอนเนี้ย หกร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วตอนนี้ยังเหลือ เหลือตัวสามหัวก็ยังไม่ได้นะตัว epic เนาะ อ่ะอันนี้จำเป็นต้องได้แหละ โอ้ยฮัสกี้ <laughs> ฉันไม่ต้องการสิ่งนี้จะทำยังไงได้โอ้ยฮัสกี้แก จะเอาแต่ตัว epic เอ้ย เจ้าเสือเสือดาว เจ้าเสือดาวไม่ต้องมา อ่าฉันต้องการเพชรคอลเลคชั่นไหม อ่าฮักกี้แก คือจริงๆคือ จะว่ายังไงแล้วอ่ะ อ่าคือ คือเราสุ่ม คือเราคือทุกคนสุ่ม epic กันหมดแล้วอ่ะจะว่ายังไงล่ะ อ่าต้องสุ่มให้ได้เลย เออ อ่าคือถ้าเราสุ่มไม่ได้คือเราท้อ <laughs> ผมจะท้อนี่แหละ <laughs> จริงๆต้องสุ่มไปเรื่อยๆแหละถึงจะได้แหละตอนเนี้ยคือตัวแรกเนี่ยยังไม่ได้สักอย่างเลย โอเคทุกคนครับตอนนี้ผมได้ตัว Ice Motos เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้เพชรคอลเลคชั่นยังเหลือ สองอันแล้วนะครับผมจะได้เพิ่มเพชรอีควายแล้วหนึ่ง นะมาเดี๋ยวสุ่มตรงนี้กันเพราะว่า อีกสองตัวก็ยังไม่ได้เนาะไอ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 สองอันนี้เป็นตัว epic เนาะอันนี้ถ้าจำไม่ผิด แต่อีสองตัวนี้ที่เป็น basic เนี่ยคือ ยากมากคือไอ้ศูนย์จุดสองเนี่ยคือยากทั้งคู่เนี่ยทั้งสองตัวเนี้ย นะคือจะว่ายังไงแล้วอ่ะ อือหือเมื่อกี้ โอเคแองกี้ไอติมาแล้วตอนนี้ยังเหลือตัวอ่ะ อาร์ม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห โอเคครบแล้วอ่า โอเคตัวใหม่ แองกี้เยติแล้วก็เทียฟูเยติโอเคตอนนี้ครบเพชรคอลเลคชันแล้วหกร้อยห้าสิบ แอะถอดสักเรียนออกดีกว่าเดี๋ยว ใช่อ่ะ และนี่ก็คือ คือหกร้อยห้าสิบเรียบร้อย ตอนนี้สามารถใช้เพชร อีควายเพิ่มหนึ่งตัวจากแปดกลายเป็นเก้าปึ๊บ ยินดีด้วยคุณได้เพิ่มสัตว์เหรียญหนึ่งเพชร อีควายแล้ว อ่ะ กว่าจะเสร็จ โอเค ตอนนี้คือเต็มแมปหมดแล้ว เพราะว่าถ้ามี tier หกคืออาจจะอาจจะมีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห คือหมดคำหมดคำจะพูด คือจะว่ายังไงวะอ่าคือเพิ่งเห็นเนี่ยเขาเป็นคนไทยอ่ะ กูเพิ่งทำไอ Pet Collection tier ห้าเสร็จเนี่ย เนี่ยเขาเพิ่งขออ่ะ อ่ะเดี๋ยว คือเหลือจะเชื่อ โอเค อ่ะตีใจแอนเอเลียนเชดีกว่าเมื่อกี้เขาพลังเท่าไหร่อ่ะ อย่าเห็น ไปที่ test shop ก่อน เขาอยู่ top ไหนอ่ะเก้าร้อยสี่สิบแปดจุดสามหก billion อ่ะสงสัยเขาก็ยังไม่ได้เล่นตั้งนานก็เขาเขาขอเจมซะแล้ว <laughs> พี่ขอพานดีกว่าอ่ะ โอเค ตัวนี้ เราฟาร์มเช็คก่อนดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเราเราฟาร์มได้แล้ว แต่ว่า เออ อันที่จริงคือ คือผมยังใช้ตัวนี้อยู่เนาะตอนเนี้ย นะผมยังใช้ไอ้ตัวที่เป็นตัว เพิ่มอยู่เลย ตอนนี้ใส่แบบตัวแล้วอ่ะ เหลืออะไรอีกอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะเอาแม่เลยดีกว่า อ่ะใส่เก้าตัวเรียบร้อยเอา พี่แกมาตอนไหน <laughs> แม่ พี่อ่ะพี่แกไปแล้ว แล้วมันไปตรงนี้จริงๆด้วย แต่โอ้โหคือ แค่จะไปตีใจแอนเอลินเชก็ มา มาท้าทายฮัลโหลซะงั้น <laughs> โอเค คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับผม เพราะว่าเราทำ E Pet Collection Tier ห้าชั้นเสร็จสำเร็จแล้วนะครับผม ก็คือตอนนี้ต้องรออัปเดตเนาะ ส่วนอีประตูนี้ต้องรอก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาลองที่อัปเดตนะ โอเค คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ผมไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เอ้ย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม